เนี่ย ถ้าเราจะแต่งงานเราจะมีซื้อที่ดินสักแห่งหนึ่งโดยใช้ที่เราจดทะเบียนเอาฝรั่งเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านด้วย ต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ให้ดีนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สมมติว่าถ้าเพื่อนท่านใดรู้เรื่องมากกว่าซันญ่าก็มาเล่าสู่กันฟังได้เนาะ เพราะว่าหลานสาวของซันญ่านี่เขาเปิดบริษัท คู่กับสามีที่จดทะเบียนหรือแต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แต่ว่าเวลาจะทำธุรกิจเนี่ยเขาต้องเอาเราหรือใครที่เป็นเจ้าคนไทย 100% อีกคนหนึ่งเข้ามาร่วมหุ้นอยู่ใน company เป็นอีกหุ้นส่วนหนึ่งอีก 52% ถึงจะมีสิทธิ์ในสิทธิในที่ดินหรือสิทธิในบริษัทนั้นครบถูกต้องนะคะ ก็คือ จดทะเบียนร่วมกัน เราก็ต้องมีการเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าร่วมหุ้นส่วนเป็นจดทะเบียนนะคะเพื่อให้แบงค์รู้ยืนยันให้ธนาคารรู้ ยืนยันให้กับพาณิชย์อำเภอพาณิชย์จังหวัดรู้ว่าทำธุรกิจ ก็ 52% เป็นของคนไทยคนที่มาร่วมหุ้น 48% เป็นของสามีภรรยาที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันถูกต้อง ถึงจะจด ทะเบียน บริษัทได้นะคะ เป็นธุรกิจ พาณิชย์ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกอันหนึ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ขอบคุณหนึ่งคนที่เข้ามานะคะ วันนี้ เอามือถือขึ้นดีกว่านะคะ เพราะว่าซันญ่าจะได้มี การทำเป็นไฮไลท์ ขึ้นมาครั้งละ 5 นาที เอาไว้ให้เพื่อนๆดูคลิปสั้นๆ แล้วก็เปิดสร้างรายได้ในตัวนั้นได้นะคะ แต่ว่า ถ้าเรา ใช้ชีวิตอยู่อเมริกาอยู่ญี่ปุ่น ส่วนใหญ่ทำงานเพื่อเอาประสบการณ์กับเอาค่าแรงก็จะไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเขาไปเปิดไปแต่งงานกับซาโจ้ญี่ปุ่นนะคะเขาลงทุนให้เขาเรียกว่าวีซ่าออกซังเนาะ ลงทุนให้แล้วก็จะเปิดเป็นร้านอาหารจะเป็นร้านกลางคืนหรือร้านกลางวันก็แล้วแต่นะคะอันนั้นก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของร้านได้เพราะว่าการทำเป็นเปิดร้านอาหารก็เหมือนฝรั่งอ่ะที่มาอยู่เมืองไทยตอนนี้ที่เป็นเจ้าของ business บางคนก็ เคยใช้ชีวิตเป็นแท็กซี่หรือคนขับเรือนะคะแล้วก็มีฝรั่งมาขอจดทะเบียนด้วยหรือว่าจีบกันพอใจกันก็ รับรองกันให้เปิดร้านอาหารหรือเปิด โรงแรมหรือเปิดรีสอร์ทได้นะคะอันนี้ก็ขยับฐานะกันไปช่วยกันไปนะคะให้เป็นเจ้าของนอมินีได้ฝรั่งเขาฉลาดนะคะเขาสามารถจดทะเบียน พาณิชย์ได้โดยที่ใช้ชื่อคนไทยเนาะ อันนี้ก็มันมีทั้งของ เขาเรียกว่านอมินีตัวจริงกับนอมินี เป็นธุรกิจนะคะ ถ้านอมินีเป็นธุรกิจเขาก็จะจดทะเบียนบริษัทขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะไปจ้างเขาจดอะไรประมาณนี้ แต่ผิดกฎหมายก็มีนะคะ อันนี้มันก็มีข้อหมิ่นเหม่อยู่เหมือนกันเนาะ สำหรับแต่บ้านเราง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่าบ้านเรายังคอร์รัปชันกันอยู่เจ้าหน้าที่ทั้งหลายนะ พูดไม่ได้ เพราะเราไม่ได้กล่าวถึงว่าพื้นที่ตรงไหนนะคะ เราพูดได้ถ้าเขาจะ complain อะไรเขามาถามเราเองแหละนะคะ ว่ารู้เรื่องอะไรมาก ถ้าเราไม่อยากบอกเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะ แต่ว่ามันมีจริงนะคะ อันนี้ นอมินีที่เป็นเจ้าของธุรกิจจริงกับเจ้าของธุรกิจปลอมๆเพื่อ จดทะเบียนเพื่อเอาเงินนะคะ เพื่อจะให้เขาเอาชื่อไปร่วมกับเขาเพื่อเอาเงิน แต่สิทธิไม่มีนะ ได้แต่ค่าจ้างอย่างเดียวนะคะ ได้ค่าจ้างก็ครั้งเดียว แต่เขาก็กอบโกยเอาเงินไหลออกประเทศไป สิ่งที่จะได้ก็แค่แมคโครโลตัสบิ๊กซีไอ้ 7%หัก ภาษีณที่จ่ายเวลาเราไปซื้อสินค้าเท่านั้นเองนอกนั้นรายได้ที่เข้ากระเป๋าเขามันก็จะออกนอกประเทศไปตามชื่อของบริษัท หรือว่า ธุรกิจ business ตัวนั้นมันจะไหลออกยังไงนะคะ อันนี้มันก็เป็นข้อดีข้อด้อยคนไทยส่วนใหญ่อะ ไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องพวกนี้เอาแต่ง่ายเขาว่านะคะ ฝรั่งเขาเลยชอบ เขาว่าอยู่เมืองไทยไม่ต้องเป็นต้องใช้ภาไม่ต้องมาจ่ายภาษีมากหรอกจ่ายให้กับพวกนี้ดีที่สุดอะไรหลีกเลี่ยงได้โอ้เยอะมากนะคะเขาพูดอย่างนั้นเราก็รู้สึก ไอ้นี่พวก ข้าราชการที่เขาทำหน้าที่เกี่ยวกับข้องกับตรงนี้เขาจะคิดบ้างอย่างนี้บ้างไหมเนาะกับคนที่เปิดบริษัทหรือว่าเปิดเป็นธุรกิจ ทำตัวเป็นนอมินีขึ้นมานี่เขารู้สึกยังไงมั่งคิดเอาแต่เงินอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ อันนี้ซันญ่าก็อยากจะเอามาคุยให้มันได้เวลาได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย